ปลาช่อนติ๊กไตรลูกลัง ดีทำไมเอ็งไม่ตีทางนู้นอ่ะไม่เห็นปลาลงนู่น
โอ้แม่เขาเพียงก่อน
อะไร
ใหญ่จริง ก็
ก็อะไร
ก็เมื่อกี้มันวัดปลา
ไม่ปลา
ก็คนมันโหด
ปลาไม่ปลามันใหญ่เออกบมันใหญ่เกิน
อันนี้
ไม่คือ
ปลา
อันนี้ใครสักให้เนี่ย <laughs> ฮะรูปอะไรนี่
ลง
ไม่รู้มัน
ฮะใครสักให้
ไอ้ดูมันสักให้ สักรูปอะไรให้
โอ้ยตัวเล็กนิดเดียวเองหัดสักแล้วเหรอ
ใช้เหยื่อนี่แหละกัดเลย
เมื่อกี้นะ
กัดปุ๊บวัดปุ๊บลอยขึ้นเลยแล้วก็หลุด แม่อันนั้นก็อยู่นะ
ไหนเหยื่ออะไรดูหน่อยดูหน่อย
นี่ไอ้เหยื่อเก้าสิบห้าบาทนั่นแหละ
ไหนเดี๋ยวก่อน
แม่แม่นะก็อยู่นะ
แม่ใครนะ
แม่เนาะก็อยู่ก็เห็นตอนที่เขาวัดปลา
อ่าถ่ายไปดิอ่าถ่ายไปดิ
ลอยนั่นแหละ
นู่น
มาแม่เทให้ มาแม่เทให้ ยะเธออยู่หน้านี่พวกกาแฟเอากระทุ่งให้นี่
ฮะ
เขาไม่ให้กินนะเด้อระวังช็อก
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น ได้ ต่อไม้
ตรงนี้ก็ได้ มันกัดก็ตรงนั้นแหละ กัดดังคุบเลย
เธอช็อกหรือยังนั่น
แล้วก็วัดไป
ระวังช็อกนะนี่มันอยู่ในนี้นะ โอ้ยคลายช็อกนะไอ้คลาย
นั่นกินปลาตัวเล็กแล้วนะ
ปลากระดูกลง
ตีขึ้นก่อนแล้วค่อยลากลงมา
ลงไปเลยลงไปเลย
ยังไงก็ได้ ไม้นี้มันดุ พ่อดูให้หน่อยรอกเป็นอะไรก็ไม่รู้
เป็นไร
ใช่ป่ะ เนี่ยตอนที่มัน เงี้ยมัน ที่แรกมันจะมีเสียงอี
โอ้ ไรพัม ตรงนี้อารอตกใจเลย
โอ้
ปลาตัวใหญ่ตรงนี้ปลาตัวใหญ่
เขาเจอหลายรอบแล้ว
โอ้ยอารอมันตกใจเลยอ่ะ
ก็อย่างนั้นแหละ
นี่นะนี่ นี่มันโหลดโหลดโหลดแร่ลอยนะนี่นางโจรนี่เนาะ
นู่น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 มันกระโดดนู่นเห็นไหมมันไล่ปลาตัวเล็กอ่ะ
มันไล่ปลาตัวเล็กปลาช่อนมันไล่ปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็ก
ไอ้โก้น่ะมันเคยยื่นตกตรงนี้แหละแล้วทีนี้รู้ไหมว่ามันเป็นไง มันลากกบมาถึงตรงนี้ปุ๊บน่ะปลาปลาช่อนกระโดดขึ้นมาบนบกเลย
เอออย่าเพิ่งโม้
พอเลยโก้โหด
เอาจะโยนหรือไม่โยน
เจอแล้ว
โยนไปทางไหน
นั่งนั่งตรงนี้เลย
โอ้ย
อย่าไม่พอจริงๆตรงนี้นะ
ดูจนรอบ ไม่น่าโยนแรง
โน่นโน่นโน่น
กบบ้าง
มันอยู่ชอบอยู่ริมริมอ่ะ
เออก็จะโยนไปทางโน้นเหรอ
งานฟูอีกแล้ว
โยนเบาๆ